สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lily A นะคะ ก็วันนี้ซินมาพร้อมกับ Request ของคุณพัทธิลานะคะ คุณพัทธิลาสอบถามเข้ามาว่ากระจกเงาสีดำทำไมถึงมีความสำคัญต่อพิธีกรรม หรือว่ามีความสำคัญอย่างไรในทางเวทมนต์นะคะ ก็เรื่องนี้เนี่ยพอซินได้ยินปั๊บก็นึกถึงเรื่องของดร.จอห์นดีขึ้นมาเลย เพราะว่าดร.จอห์นดีเนี่ยเขาก็ได้ใช้กระจกเงาสีดำเหมือนกัน เอาเป็นว่าซินมาตอบคำถามเรื่องของทำไมกระจกเงาสีดำถึงสำคัญในพิธีกรรมหรือว่ามีความสำคัญในทางด้านเกี่ยวกับเวทมนต์ก่อนนะคะ คือกระจกเงาสีดำเนี่ย ถูกใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ใช้งานแล้วก็สิ่งมีชีวิตประเภทอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทพเทพี ภูตผีวิญญาณปีศาจได้หมดเลยนะคะ ก็เพราะว่าเขามีความเชื่อในเรื่องของโลกที่อยู่เบื้องหลังกระจกเงานั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ย ตัวกระจกเงาเนี่ยมันไม่ได้แค่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นอีกฝ่ายเดียวนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมองเห็นเราเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย บางครั้งเราก็จะพบเห็นว่ามันจะมีกระจกหรือว่า อ่างน้ำหรือว่าลูกแก้วคริสตัลเนี่ยถูกคลุมเอาไว้ด้วยผ้าสีทึบต่างๆตลอดนะคะ เพราะว่าเขาป้องกันไม่ให้สิ่งที่อยู่อีกฟากหนึ่งมองกลับเข้ามาเห็นเราด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่ใช้ Scrying Mirror ก็ให้ระวังเรื่องตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะ มาถึงเรื่องของดร.จอห์นดีแล้วก็กระจกเงาสีดำของเขานะคะ คือดร.จอห์นดีเนี่ยนอกจากจะเป็นคนที่คิดค้นอักษรสวรรค์อย่างอินอกเคียนแล้วก็ยังเป็นผู้ที่ติดต่อสื่อสารกับเทวทูตด้วย หนึ่งในบรรดาเทวทูตที่ดร.จอห์นดีเนี่ยได้ขอคำแนะนำแล้วก็เรียนรู้จากเขามามากที่สุดจะเป็นอัครทูตสวรรค์อูริเอลนะคะ ก็ อูริเอลเนี่ย มีความสัมพันธ์กับดร.จอห์นดีในฐานะเหมือนเป็นลูกศิษย์กับ ในฐานะเหมือนเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์นะคะ ก็คือดร.จอห์นดีเนี่ยจะไปขอคำแนะนำแล้วก็เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากอัครทูตสวรรค์อูริเอลเนี่ยบ่อยครั้ง อักษรอินอกเคียนเนี่ยก็เชื่อกันว่าได้รับมาจากทูตสวรรค์เหมือนกัน ดร.จอห์นดีอธิบายเอาไว้ว่าอักษรอินอกเคียนเนี่ยเป็นภาษาที่ ชาวสวรรค์หรือว่าทูตสวรรค์เนี่ยใช้สื่อสารกันเองนะคะ ซึ่งดร.จอห์นต้องศึกษาเอาไว้เพราะว่าเขาเนี่ยติดต่อสื่อสารกับทูตสวรรค์ใช่ไหมล่ะ คนที่มาศึกษางานของดร.จอห์นต่อก็คือจะใช้อักขระอินอกเคียนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะคะ นอกเหนือจากกระจกสีดำที่ดร.จอห์นเนี่ยใช้ติดต่อสื่อสารกับทูตสวรรค์แล้ว คือเขาก็ยังมีเป็น Holy Table ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพเอาไว้ให้นะคะ ตัวกระจกเงาสีดำเนี่ยมันไม่ได้ติดต่อได้แค่ทูตสวรรค์อย่างที่เราบอกไปนะคะ คือยังสามารถทำให้มองเห็นภาพอนาคต เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิด เชิงเหมือนเป็นคำพยากรณ์หรือคำทำนายได้ด้วยเหมือนกัน ทีนี้เนี่ย ในช่วงชีวิตหนึ่งของดร.จอห์นอ่ะเขา ดูเหมือนว่าเป็นคนที่ทำงานอยู่กับพลังงานของเทวทูตพลังงานของเทพใช่ไหมคะ แต่มันมี บันทึกกล่าวเอาไว้ว่าดร.จอห์นได้ติดต่อกับ ลูซิเฟอร์เหมือนกัน ซึ่งลูซิเฟอร์เนี่ยเราทุกคนนะเข้าใจว่าเขาเป็นเทวทูตตกสวรรค์ถูกต้องไหมคะ แต่ในหนังสือปีศาจวิทยาที่ซินเขียนเอาไว้อะค่ะ คือซินอะไปอ่านงานเขียนงานศึกษาวิจัยของคนที่เขา ศึกษาพระคัมภีร์จริงๆอะเขาบอกว่า ลูซิเฟอร์เนี่ยเพิ่งจะมาปรากฏในพันธสัญญาใหม่นะคะ เพราะว่าพันธสัญญาเก่าที่เป็นฉบับแรกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันค่อนข้างเก่าแก่ราวๆ200 ปี คือยังไม่มีการกล่าวถึงลูซิเฟอร์ขึ้นมาเลยไม่ว่าจะเป็นในฐานะของทูตสวรรค์ หรือว่าในฐานะของซาตานก็ดีนะคะ แต่ในความเชื่อของคนที่ตั้งแต่ในยุคเรืองปัญญามาจนถึง ปัจจุบันนี้เลยแล้วกัน เขาเนี่ยเชื่อกันว่าลูซิเฟอร์เนี่ยเป็นตนเดียวกับซาตานนะคะ ถ้าใครอยากแบบลองหาข้อมูลเกี่ยวกับหัวข้อเนี้ย คือลองเข้ามาอ่านดีเบตกันในเพจเราได้นะ มีคนแบบว่าที่เขาแบบศึกษาพระคัมภีร์เนี่ยเข้ามาอธิบายเนื้อหาเอาไว้เยอะมากเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างเนาะเผื่อใครสนใจตามต่อ ดร.จอห์นดีเนี่ย ถูกกล่าวหาหรือว่ามีข่าวลือว่าเขา อัญเชิญลูซิเฟอร์มาจริงๆ โดยการที่มีหลักฐานทิ้งเอาไว้ว่ามีรอยไหม้ของเกือกเท้าอะค่ะอยู่บนโต๊ะในห้องประชุมที่โรงเรียนด้วย เป็นโรงเรียนที่ดร.จอห์นเนี่ยเข้าไปทำงานอยู่เป็นประจำนะคะ ซึ่งรอยไหม้ตรงนี้มันมีลักษณะคล้ายเกือกเท้า ถ้าเป็นคนในยุคนั้นเนี่ยเขามีความเชื่อว่าลูซิเฟอร์เกี่ยวข้องกับซาตานใช่ไหมคะ เขาก็จะมองว่าเป็นภาพจำแล้วกันเนาะ เป็นภาพจำที่ว่าจะต้องเป็นปีศาจที่แบบมีมือแบบเป็นกรงเล็บแล้วก็มีเท้าเป็นเกือกคล้ายๆแพะหรือแกะนะคะ แล้วเขาก็ มีความเชื่อกันว่า ดร.จอห์นน่ะได้อัญเชิญลูซิเฟอร์ขึ้นมาจริงๆ แล้วก็ได้มีการกล่าวโทษว่ามันเป็นการกระทำที่ผิดเป็นอาญาเลยนะคะ เพราะว่าในยุคนั้นเวทมนต์หรือว่าคาถาเนี่ยมันไม่ได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่นะคะ มันเลยทำให้ เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นกับครอบครัวของดร.จอห์นนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือข่าวลือ แต่การทำงานเกี่ยวกับทูตสวรรค์ก็ดีหรือว่าปีศาจก็ดีมันเป็นการใช้เวทมนต์ทั้งคู่ใช่ไหมคะ มันเลยทำให้ตัวดร.จอห์นเนี่ยถูกคนอื่นมองไม่ดี แล้วก็พอมามีเรื่องว่าดร.จอห์นเนี่ยอัญเชิญลูซิเฟอร์ขึ้นมาได้ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยลูซิเฟอร์เปรียบเสมือนซาตาน ก็เลยทำให้ครอบครัวของดร.จอห์นเนี่ย ถูกทำร้ายนะคะ ซึ่งเป็นที่น่าเศร้าที่ภรรยาและลูกทั้ง4คนของดร.จอห์นเนี่ยถูก ฆาตกรรม เพราะว่าดร.จอห์นได้ทำการอัญเชิญลูซิเฟอร์ขึ้นมานั่นเองนะคะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่เขาต้องแลกไปกับความรู้หรือว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่ลูซิเฟอร์ได้มอบให้กับดร.จอห์นมานะคะ ในส่วนตัวเนี่ยซินมองว่า ไม่ว่ามันจะเป็นข่าวไหนทั้งสองแง่มุม คือดร.จอห์นต้องทราบดีอยู่แล้วว่าการที่เขาทำงาน ทางด้านเนี้ยในยุคที่ ความเกลียดชังในเรื่องของเวทมนต์และ คาถาทั้งปีศาจเทวทูตอะไรอย่างเงี้ยมันรุนแรง เราเชื่อว่าดร.จอห์นเนี่ยต้องเตรียมใจมาพอสมควรแล้วแหละว่าสักวันหนึ่งไม่ว่าจะเขาหรือว่าครอบครัวเนี่ยอาจจะต้องเสี่ยงภัย แต่เราไม่รู้ว่าภรรยาแล้วก็ลูกของเขาเตรียมพร้อมที่จะแบบมารับโศกนาฏกรรมนี้ด้วยไหมนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเรื่องของกระจกเงาสีดำแล้วก็หลักฐานการปรากฏตัวของลูซิเฟอร์ในฐานะซาตานในศตวรรษที่ 16 นะคะ ก็ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากติดตามต่อในเรื่องของเอ๊ะลูซิเฟอร์ใช่ซาตานไหม หรือว่าพันธสัญญาเก่าพันธสัญญาใหม่ นักวิจัยเขาเถียงเอาไว้ว่ายังไงนะคะ ก็ สามารถสั่งจองหนังสือปีศาจวิทยาของซินได้แล้วนะคะ ก็ยังเปิดรอบอยู่จนถึงสิ้นเดือนนี้ วันที่ 30 พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ก็ส่วนคนอื่นนะคะที่ได้สั่งจองปีศาจวิทยาไปแล้ว แต่ว่าอยากจะแบบลองอ่านดีเบตดูหรือว่าอยากค้นหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็ไปที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็จะทิ้งเอาไว้ให้ คือจะมีคนที่แบบสนใจศึกษาจริงๆเนี่ยเขามาคอมเมนต์ก็เอาไว้กันเยอะมากๆเลย ก็อยากจะให้ลองไปตามต่อกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ทั้งหมดมีเพียงเท่านี้จริงๆค่ะสำหรับใครที่ต้องการ request หัวข้ออะไรเข้ามาก็ยัง request กันเข้ามาได้ตลอดนะคะ คือซินยังทำเพจอยู่ไม่ได้ทิ้งไปไหนแน่นอนค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย